เอกสารหนังสือสัญญาใบเสร็จรับเงินแล้วก็สำเนาโฉนดที่ดินหลายแปลงเป็นหลักฐานของกลุ่มผู้เสียหายที่ถูกหลอกให้ซื้อที่ดินจากบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งครับหลังจากไปทำสัญญาซื้อขายที่ดินจัดสรรในลักษณะผ่อนกับคนที่อ้างว่าเป็นเจ้าของโครงการโดยตรงเป็นเวลา สาม ปี พร้อมกับสาธารณูปโภคทั้งถนนน้ำประปาไฟฟ้ามาครบเลยครับก่อนจะมารู้ตัวอีกทีว่านั่นมันไม่ใช่ที่ดินของบริษัทจนเหมือนว่าเป็นการผ่อนกระดาษเปล่าพอทวงถามกลับถูกบ่ายเบี่ยงจนต้องรวมตัวกันเข้าแจ้งความแต่คดีก็ไม่มีความคืบหน้า หนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่าเห็นโฆษณาขายที่ดินจัดสรรจากสื่อสังคมออนไลน์ครับจึงเดินทางไปดูที่ดินในพื้นที่ซึ่งอยู่จุดที่เป็นรอยต่ออำเภอเมืองลำพูนแล้วก็อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่และมีการทำสัญญาซื้อขายวางเงินมัดจำไปร้อยละสี่สิบแล้วก็โอนเงินผ่อนชำระกับบริษัทจนเกือบจะครบแล้วแต่เมื่อนำสำเนาโฉนดที่ดินไปตรวจสอบกลับพบว่าที่ดินไม่ใช่ของทางบริษัทจึงไม่สามารถโอนที่ดินและเมื่อตรวจสอบลึกลงไปพบว่ามีคนที่ถูกหลอกในลักษณะเดียวกันนับพันคนเลยครับ
เป็นเป็นมีการขายที่ดินทิพย์ก็คือแปลงหนึ่งเนี่ยคือล็อกหนึ่งนะครับ ล็อกหนึ่งอย่างเงี้ย อย่างล็อกเบอร์แปดอย่างเงี้ยขายซ้ำๆซ้ำๆถึงสามคนก็มี ซึ่งเจ้าของที่ดินที่ซื้อก่อนผมก็โทรคุยกับผมว่าเฮ้ยพี่ที่ดินนี้หนูก็ซื้อนะแปลงที่ อี เก้า ใช่ไหมแล้วก็มีคนมาทับผมอีก
เฉพาะพี่สาม
สามครับโดยการซื้อที่ดินก็คือใช้ใช้ระบบว่าที่ดินที่แปลงที่อื่นมีปัญหาก็เลยหลอกมาที่ที่ดินผืนที่ผมซื้อเนี่ย
เป็นเงินเก็บทั้งหมดอะครับที่ที่ที่หาได้ครับของผมกับแฟนนะรวมกันก็ไปดาวน์ครับ
ประมาณเท่าไหร่พี่
สามแสนห้าหมื่นห้าพันครับ
แล้วเราผ่อนไปกี่งวดแล้วครับ
สิบเจ็ดงวดครับ
สิบเจ็ดงวดรวมที่เราเสียเงินไปเท่าไหร่
สี่แสนสี่หมื่นแปดพันครับ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไง
มันมันบอกไม่ถูกอะครับมันมันไม่เหลืออะไรอ่ะ
เมื่อมีการสอบถามไปยังนายอุทัยใบยาเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาสารภีก็ให้ข้อมูลว่ากรณีแบบนี้เพิ่งจะเคยเกิดขึ้นในพื้นที่เพราะว่าการโฆษณาซื้อขายที่ดินในสื่อสังคมออนไลน์ทางสำนักงานที่ดินก็ไม่มีสิทธิ์ไปตรวจสอบนะครับและที่ผ่านมาก็ไม่พบปัญหาพร้อมให้คำแนะนำว่าก่อนที่จะตัดสินใจจะมัดจำซื้อที่ดินหากผู้ที่จะซื้อมีข้อสงสัยในที่ดินแปลงใดก็สามารถเข้าไปตรวจสอบโฉนดคู่ฉบับที่สำนักงานที่ดินได้เพราะว่าเอกสารสิทธิ์ในที่ดินในทะเบียนที่นำมาแสดงแก่ลูกค้านี่อาจจะไม่ใช่ฉบับล่าสุดนะครับสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนหรือหน่วยงานที่มีอำนาจเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อที่จะมีการเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวนโดยให้ตัวแทนผู้เสียหายพยายามติดต่อเรื่องดังกล่าวต่อไปครับ